เกมการ์ดชวนคิด พิชิตเรื่องแรง อ้าวสำหรับวันนี้นะครับเราก็เรียนเรื่องแรงต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเนื้อหาเรื่องแรงเนี่ยเป็นเนื้อหาที่มีความละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบปลายภาคครูก็จะออกเยอะเป็นพิเศษเนาะก็อยากจะฝากการบ้านพวกเรานะครับ ให้ไปอ่านทบทวนมาดีๆนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราสอบได้คะแนนเยอะเนี่ยเกรดแล้วก็คะแนนเราเนี่ยก็จะดีด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะนะครับกลับบ้านไปก็อย่าลืมทบทวนหนังสือนะครับอ่าวันนี้เลิกชั้นได้
ไปจีหยนกลับบ้านกันดีกว่า
ปะ เดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำและเตรียมตัวมาอ่านหนังสืออีก ฮ่า นุ่นทำไงดีอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิฉันอ่านหนังสือไม่เข้าหัวเลย
เราไปปรึกษาครูบาสดีไหม
อืม ก็ดีนะ จะได้รู้ด้วย
อืม
อ้าวยังไงครับทั้งสองคนมีอะไรหรือเปล่า
ครูคะหนูอ่านหนังสือไม่เข้าใจเลยครูทำยังไงดีคะ
ก็พวกเธอลองเอ่อทำให้เนื้อหาเนี่ยมันมีความสนุกแล้วก็น่าสนใจขึ้น อาจจะลองทำเป็นการสรุปหรือทำเป็นในรูปแบบของเกมก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าพวกเธอเนี่ยอ่านหนังสือด้วยความสนุกหรือว่าทบทวนหนังสือหรือว่าเนื้อหาวิทยาศาสตร์เนี่ยด้วยความสนุกสนานมันก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้พวกเธอเนี่ยจำได้ดีขึ้นเนาะ นะครับลองลองไปหาดูวิธีว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่ทำให้เนื้อหาเรื่องแรงที่ครูให้การบ้านพวกเธอไปเนี่ย เนาะสามารถจดจำได้ดีแล้วก็เป็นการทบทวนที่สนุกสนานมากขึ้นนะครับ
อ๋อ คิดออกแล้ว เราจะทำให้เรื่องแรงมีความสนุกได้อย่างไร จิ๋วและคนดูอยากรู้ใช่ไหม เราไปดูกัน สื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เรื่องแรง เป็นสื่อที่อยู่ในรูปแบบของเกมการ์ดที่ผู้เล่นจะได้ทบทวนความรู้วิทยาศาสตร์ ควบคู่กับความสนุกสนาน ท้าทาย และแข่งขันกันเพื่อชัยชนะ นอกจากจะให้ผู้เรียนได้รับความรู้แล้ว ยังทำให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เมื่อเพื่อนๆรู้จักไอเดียของสื่อแล้ว เราไปดูวิธีการสร้างสื่อกันเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
หนึ่ง ศึกษาเนื้อหาสาระการเรียนรู้ สอง ศึกษาเกมการ์ดแต่ละชนิดเพื่อนำมาเป็นต้นแบบในการสร้างสื่อ สาม ออกแบบวิธีการเล่นและกฎกติกา สี่ ออกแบบและสร้างสื่อ ห้า ทดลองใช้สื่อการเรียนรู้ หก จัดทำและเผยแพร่สื่อการเรียนรู้สู่สาธารณะ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้สื่อตัวนี้ออกมาแล้ว ส่วนกติกาจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย
หนึ่ง สลับการ์ดให้คละกัน และแจกการ์ดให้คนละเจ็ดใบ สอง สุ่มการ์ดหัวเรื่องจากกองกลางมาหนึ่งใบ เพื่อวางเป็นการ์ดเปิด สาม ผู้เล่นคนแรกต้องลงการ์ดที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับหัวเรื่องนั้น สี่ เล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าผู้เล่นคนใดไม่มีการ์ดความสัมพันธ์กับหัวเรื่อง ต้องจั่วการ์ดจากกองกลางมาหนึ่งใบ ถ้าจั่วการ์ดที่ได้ความสัมพันธ์ตรงกับหัวเรื่องนั้น ก็สามารถลงได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ผ่านให้ผู้เล่นคนถัดไป ห้า ในกรณีที่ผู้เล่นไม่มีการ์ดความสัมพันธ์เกี่ยวกับหัวเรื่องนั้น แต่มีการ์ดเอฟเฟกต์หรือการ์ดพิเศษต่างๆ ก็สามารถลงได้ หก ในกรณีที่ผู้เล่นมีการ์ดหัวเรื่องอื่นอยู่ในมือ ก็สามารถลงได้ เจ็ด เมื่อลงการ์ดหัวเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่แล้ว ผู้เล่นคนถัดไปก็ต้องลงการ์ดที่มีความสัมพันธ์กับหัวเรื่องนั้น
Okay.
แปด ในกรณีที่ผู้เล่นเหลือการ์ดในมือหนึ่งใบสุดท้าย ผู้เล่นคนนั้นต้องพูดคำว่า Force หากลืมพูดต้องจั่วการ์ดจากกองกลางสองใบ และ เก้า ผู้เล่นที่ลงการ์ดในมือจนหมดจะเป็นผู้ชนะในรอบนั้น
การ์ดหนึ่งสำรับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ ไปดูกัน การ์ดโลโก้จำนวนหนึ่งใบ การ์ดหัวเรื่องทั้งหมด สิบหก ใบ ประกอบด้วยแรงเสียดทาน สี่ ใบ แรงดันของเหลว สี่ ใบ โมเมนต์ของแรง สี่ ใบ และแรงพยุงอีก สี่ ใบ การ์ดความหมายของแรงชนิดต่างๆทั้งหมด หก ใบ การ์ดปัจจัยที่มีผลของแรงชนิดต่างๆทั้งหมด แปด ใบ การ์ดตัวอย่างทั้งหมด สิบหก ใบ ประกอบด้วยแรงเสียดทาน สี่ ใบ แรงดันของเหลว สี่ ใบ โมเมนต์ของแรง สี่ ใบ และแรงพยุงอีก สี่ ใบ การ์ดเอฟเฟกต์ Reverse สี่ ใบ การ์ดเอฟเฟกต์ Stop สี่ ใบ การ์ดเอฟเฟกต์บวกสอง สี่ ใบ และการ์ด Select ซึ่งเป็นการ์ดที่ผู้เล่นสามารถเลือกหัวข้อใดก็ได้อีก สี่ ใบ
หลังจากที่เพื่อนๆ ได้รู้จักสื่อการเรียนวิทยาศาสตร์ของพวกเราแล้วเป็นยังไงบ้าง น่าสนใจใช่ไหมล่ะ
เพราะนอกจากจะได้ความรู้แล้วยังได้ความสนุกอีกด้วย
ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย